สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบเจอกับครูน้อยอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูน้อยได้นำเรื่องของค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะลูกมันจะเป็นเรื่องที่ต่อจากเรื่องของหลักสิบและหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ที่ครูน้อยสอนเด็กๆไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะลูกหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ หลักสิบคือตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเองค่ะ เป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนทีละสิบนะคะ ส่วนหลักหน่วยของเราคือตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ ซึ่งแสดงจำนวนนับที่ยังไม่ถึงสิบนั่นเองค่ะลูก ในวันนี้นะคะ ครูน้อยก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันเลยนะคะ เป็นตัวอย่างค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ เลขโดดของเราเนี่ยคือเราจะเอาตัวเลขนะคะ จาก จำนวนนับที่เป็นสองหลักหรือสามหลักมานะคะลูกแยกมาเป็นตัวเลขเดี่ยวๆโดดๆนั่นเองค่ะ ทีนี้ตัวเลขที่เราแยกออกมานั้นเขาก็จะมีค่าประจำหลักของเขานั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างแรกของเราค่ะสองสิบกับสามหน่วยนะคะลูก อันนี้คือจำนวนนับยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามของเรามีสามอยู่ในหลักหน่วย ซึ่งสามตัวนี้จะมีค่าเท่ากับสามนั่นเองค่ะ ส่วนเลขสองของเราจะอยู่ในหลักสิบและเขาก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณครูบอกในข้างต้นนะคะ ตัวเลขโดดในแต่ละหลักเนี่ยเขาก็จะมีค่าประจำหลักของเขานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะลูก อันนี้คือจำนวนนับ ห้าสิบนะคะ มีกลุ่มสิบอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้ากลุ่ม นั่นก็คือห้าสิบนั่นเองค่ะ ห้าสิบของเรานะ เรามาดูที่ศูนย์กันก่อนเลย ศูนย์ตัวนี้ค่ะลูก อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ส่วนตัวเลขห้าของเรานะคะ เป็นตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบค่ะ มีค่าเท่ากับห้าสิบนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ นี่คือจำนวนนับนะคะ ที่มีทั้งหมด เก้าสิบ นั่นเองค่ะ เก้าสิบ ของเราจะมีศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แน่นอนเลยศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ส่วนเลขเก้าของเราค่ะ เลขเก้าจะอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะเด็กๆ จากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ นี่คือกลุ่ม สิบสาม กลุ่มนะคะ กับ สาม หน่วย นั่นก็คือจำนวนนับ สามสิบสาม นั่นเองค่ะ ตัวเลขสามที่อยู่ทางด้านขวามือสุด นั่นก็คือตัวเลขสามที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ ส่วนตัวเลขสามที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราค่ะ เขาก็จะอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะ ถัดมาจากภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นนะ จากภาพของเรามีกลุ่ม สิบ ห้า กลุ่มนะคะ กับอีก สอง หน่วย นั่นก็คือจำนวนนับ ห้าสิบสอง นั่นเองค่ะ ห้าสิบสอง ของเรามี สอง อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ สอง ค่ะ ส่วนเลขห้าของเราค่ะ เป็นตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบ เขาก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ ถัดมาค่ะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ มีกลุ่ม สิบ อยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด กลุ่ม นั่นก็คือจำนวนนับ แปดสิบ นั่นเองค่ะ แปดสิบ ของเรามีศูนย์อยู่ในหลักหน่วยค่ะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ และก็มี แปด อยู่ในหลักสิบ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเพิ่มเติมกันนะคะ จากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ มี สามสิบ กับ สี่ หน่วย นั่นก็คือจำนวนนับ สามสิบสี่ นั่นเองค่ะ สามสิบสี่ ของเราลูก มี สี่ อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เขาก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง ส่วนเลขสามที่อยู่ในหลักสิบนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ นี่คือจำนวนนับ หกสิบ นั่นเองค่ะ หกสิบ ของเราค่ะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าเลขศูนย์อยู่ในหลักอะไรเอ่ย อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง ส่วนเลขหกของเราค่ะ อยู่ในหลักสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ จำนวนนับต่อมาของเราค่ะ อันนี้คือ สิบ สิบ หรือว่า หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขสามหลักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเลขศูนย์ที่อยู่ขวามือสุดของเราเลยนะคะ ศูนย์ตัวนี้ค่ะ เป็นศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะเด็กๆ ซึ่งเขาก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็คือศูนย์ตัวตรงกลางนี่เองค่ะ ศูนย์ตัวตรงกลางนะคะ ก็คือศูนย์ที่อยู่ในหลักสิบนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆสังเกตนะ ศูนย์อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน ถัดมาซ้ายมือสุดเลยก็คือเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะเด็กๆ นี่คือหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักที่เด็กๆมาเรียนรู้เพิ่มเติมในวันนี้นะคะ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆไปทำการบ้านค่ะ ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดมาเลยนะคะ เมื่อหยิบมาแล้วให้เปิดที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะ เราจะทำแบบฝึกหัดในข้อสามต่อจากเมื่อวานนั่นเองค่ะ ข้อสามของเราลูกนะคะ โจทย์คำสั่งด้านล่างจะเขียนว่าเขียนหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนำความรู้ของเมื่อวานกับวันนี้นะคะ มาตอบคำถามกัน ตัวอย่างนะคะลูก สี่สิบเจ็ด เขาขีดเส้นใต้ตรงเลขสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบอกหลักแล้วก็ค่าของเลขสี่ตัวนี้นั่นเองค่ะ เลขสี่ของเราอยู่ในหลักสิบนะคะ เขาก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ข้อหนึ่งกันค่ะเด็กๆ ข้อหนึ่งของเราคือเจ็ดสิบสี่ค่ะ ขีดเส้นใต้ตรงเลขสี่เหมือนกัน แต่ว่าสี่ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรเอ่ย สี่ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ เจ็ดสิบสี่ค่ะ ขีดเส้นใต้ตรงเลขสี่ค่ะ เลขสี่อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง ถัดมาในข้อที่สองค่ะ เป็นแปดสิบหกนั่นเอง แปดสิบหกขีดเส้นใต้ตรงเลขหกค่ะ ทีนี้เด็กๆบอกได้ไหมคะ ว่าเลขหกอยู่ในหลักอะไรเอ่ย เลขหกอยู่ในหลักหน่วยค่ะ เนาะ แล้วเขามีค่าเท่าไหร่เด็กๆทราบไหมเอ่ย มีค่าเท่ากับหกนั่นเองค่ะ ตัวเลขอะไรก็ตามที่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับตัวมันเองเนาะ ถัดมาที่ข้อสามค่ะ คราวนี้ขีดเส้นใต้นะคะ ตรงเลขห้าค่ะ นี่คือจำนวนนับห้าสิบเอ็ดค่ะ เลขห้าของเราอยู่ในหลักอะไรเอ่ย อยู่ทางซ้ายมือเลย นั่นก็คือหลักสิบนั่นเองค่ะ เลขห้าของเราอยู่ในหลักสิบ เขาก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่คือสามสิบสองค่ะ เด็กๆว่าสามสิบสองเนี่ย ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้คือเลขสอง สองของเราอยู่ในหลักอะไรเอ่ย อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่าไหร่คะ ก็มีค่าเท่ากับสองนั่นเองค่ะ สองอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับสองนะคะ ถัดมาข้อห้า ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะลูก เขาขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะ ตรงเลขสองนะคะ เลขสองของจำนวนนับ ยี่สิบเก้า นั่นเอง เด็กๆพอจะบอกได้ไหมว่า สองตัวเนี้ยอยู่ในหลักอะไร อยู่ในหลักสิบค่ะ แล้วสองมีค่าเท่าไหร่คะลูก สองก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยในเรื่องของหลักสิบ หลักหน่วย และก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนั่นเองค่ะ จะไปเรียนรู้กันต่อในเรื่องของการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ในรูปกระจายค่ะ การเขียนตัวเลขในรูปกระจายนะคะ คือการที่เราจะนำค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ มาเขียนในรูปแบบของการบวกนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเหมือนเดิมนะคะ นี่คือจำนวนนับ เก้าสิบหก นั่นเองค่ะ เก้าสิบหก ของเรานะลูก เราจะมี เก้า อยู่ในหลักสิบ ซึ่งเขาจะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นั่นเอง ส่วนเลขหกของเราจะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เขาก็จะมีค่าเท่ากับ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปกระจายของ เก้าสิบหก นะคะ เราก็สามารถเขียนได้โดยเอาค่าของเลขโดดมาเขียนในรูปแบบของการบวกนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็น เก้าสิบ บวก หก นะคะ นี่คือรูปกระจายของ เก้าสิบหก นั่นเอง ถัดมาค่ะ นี่คือจำนวนนับ สี่สิบห้า นะคะเด็กๆ สี่สิบห้า มี สี่ อยู่ในหลัก สิบ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ นั่นเอง ส่วนเลขห้าของเราจะอยู่ในหลักหน่วย เพราะฉะนั้น ห้า จะมีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ สี่สิบห้า เราสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้เป็น สี่สิบ บวก ห้า ค่ะ ถัดมาค่ะ นี่คือจำนวนนับ แปดสิบสาม นะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ แปดสิบสาม ของเราเนี่ยจะมี แปด อยู่ในหลัก สิบ ซึ่ง แปด ของเราจะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ นั่นเอง ส่วน สาม สาม จะอยู่ในหลักหน่วย สาม จะมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ แปดสิบสาม เราสามารถเขียนแสดงตัวเลขนะคะ ในรูปกระจายได้เป็น แปดสิบ บวก สาม ค่ะ แปดสิบ ตัวนี้มาจาก แปด ที่อยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่า แปดสิบ ส่วน สาม ตัวนี้มาจาก สาม ที่อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ มาเขียนในรูปแบบของการบวกนั่นเองค่ะเด็กๆ ถัดมาค่ะ นี่คือจำนวนนับ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ เรามี แปด อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ ส่วนเลขศูนย์ของเราอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น แปดสิบ เราก็เขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้เป็น แปดสิบ บวก ศูนย์ นั่นเองค่ะ จำนวนถัดมาของเราค่ะ นี่คือจำนวนนับ หนึ่งร้อย นะคะเด็กๆ หนึ่งร้อย ของเราเนี่ยจะมีเลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อยค่ะ เนาะ มีหนึ่งอยู่ในหลักร้อยนะคะ และเราก็จะมีศูนย์ตัวนี้ค่ะ ศูนย์ตัวตรงกลางนะคะ เป็นศูนย์ที่อยู่ในหลักสิบค่ะ มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง ส่วนเลขศูนย์ทางด้านขวามือสุดของเราตัวนี้นะคะ เป็นศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ซึ่งศูนย์ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ของเราเขียนแสดงตัวเลขในรูปกระจายค่ะ ดูกันนะคะ หนึ่งร้อย ของเรากระจายได้เป็น หนึ่งร้อย บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ นั่นเองค่ะ หนึ่งร้อย ตัวนี้นะคะลูกมาจากเลขหนึ่งในหลักร้อยนะคะ ส่วนศูนย์ตัวนี้มาจากตัวเลขศูนย์ในหลักสิบค่ะ และก็ศูนย์ตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียนตัวเลขแสดง จำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ในรูปกระจายนั่นเองค่ะ สรุปอีกหนึ่งครั้งการเขียนตัวเลขในรูปกระจายคือการนำค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาเขียนในรูปแบบของการบวกนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาทดสอบหาตัวเลขเติมในช่องว่างกันดีกว่านะคะเด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆเติมตัวเลขในช่องว่างเด็กๆดูให้ดีนะคะ ตัวอย่างแรกของคุณครูค่ะ เจ็ดสิบแปด เขียนในรูปกระจายคือ เจ็ดสิบ บวกช่องว่างค่ะ ช่องว่างตัวนี้เด็กๆคิดว่าเติมตัวเลขอะไรดีคะ เติมตัวเลข แปด นั่นเองค่ะ แปด มาจากไหน แปด มาจาก แปด ที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สี่สิบห้า เขียนในรูปแบบของการกระจายคือ เด็กๆดูนะคะ อ่า คุณครูให้ช่องว่างมาสองช่องเลยค่ะ ช่องแรกตรงเนี้ย เด็กๆคิดว่าเติมอะไรดีคะ นี่ค่ะ คือตัวเลขตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือเลขสี่ สี่ที่อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังของเราค่ะ จะบวกด้วย ห้า นั่นเองค่ะ ห้า มาจาก ห้า ที่อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ เก้าสิบเก้า เขียนในรูปแบบของการกระจายคือ เด็กๆดูนะคะ อ่า คุณครูให้ช่องแรกมาแล้วนะคะ ก็คือ เก้าสิบ บวกช่องว่างค่ะ ช่องว่างตรงนี้คือตัวเลขอะไรเอ่ย เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ใช่ค่ะ ช่องว่างตัวนี้ก็คือเลขเก้านั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เก้าสิบเก้า นะคะ เขียนในรูปแบบกระจายก็คือ เก้าสิบ บวกเก้า นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำการบ้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดมาเลยนะคะ เราจะมาทำการบ้านกัน ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ข้อหนึ่ง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ จากจำนวนนับที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ เราจะเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายกันค่ะ เด็กๆดูนะ ยี่สิบหก เราสามารถเขียนในรูปกระจายได้ ก็คือเราจะเอาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาเขียนในรูปแบบของการบวกนั่นเองนะคะ เริ่มจาก สอง สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ จากนั้นจะบวกกับ หก ที่อยู่ในหลักหน่วย ซึ่งเขาก็จะมีค่าเท่ากับ หก นั่นเองค่ะ ยี่สิบ บวก หก คือการเขียนตัวเลขในรูปกระจายของ ยี่สิบหก นะคะ ถัดมาคือ ห้าสิบหก ค่ะ ห้าสิบหก ก็ไม่ยากค่ะ ห้าของเราอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ บวกด้วย หก นั่นเองค่ะ ห้าสิบ บวก หก เป็นรูปกระจายของ ห้าสิบหก นะคะ ถัดมา สี่สิบเก้า ค่ะ สี่สิบเก้า มี สี่ อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ มี เก้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นรูปกระจายของเขาก็จะเป็น สี่สิบ บวก เก้า ค่ะ ถัดมาในข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ของเรา เจ็ดสิบแปด ค่ะ เจ็ดสิบแปด มี เจ็ด อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเอง และ แปด อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ แปด เพราะฉะนั้นรูปกระจายก็จะเป็น เจ็ดสิบ บวก แปด ค่ะ ถัดมาที่ข้อห้าค่ะ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ของเรามี หก อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ หกสิบ บวกด้วย เจ็ด ที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ รูปกระจายของ หกสิบเจ็ด ก็คือ หกสิบ บวก เจ็ด ค่ะ ถัดมาข้อหกค่ะ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เก้าสิบเอ็ด มี เก้า อยู่ในหลักสิบ ค่ะ เก้า ที่อยู่ในหลักสิบ ก็จะมีค่า เก้าสิบ บวกด้วย เลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง ที่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เก้าสิบเอ็ด เขียนในรูปกระจายได้เป็น เก้าสิบ บวก หนึ่ง นะคะ ถัดมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง เพื่อให้การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายถูกต้องนะคะ เรามาดูทีละข้อเลย ข้อหนึ่ง สามสิบเจ็ด เท่ากับช่องว่างบวกเจ็ด ช่องว่างตัวนี้คือตัวเลขอะไรคะ จำนวนเท่าไหร่เอ่ย อ่า จำนวนที่หายไปก็คือสามสิบนั่นเอง สามสิบ มาจากเลขสามที่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบนะคะ ถัดมาในข้อที่สองค่ะ หกสิบเก้า เขียนในรูปกระจายได้เป็น หกสิบ บวกเก้านั่นเองค่ะ เก้าของเรานะคะ เป็นตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเก้าเห็นไหมคะ ถัดมาข้อสามค่ะ สี่สิบเอ็ดค่ะ เท่ากับ สี่สิบ บวกช่องว่าง ช่องว่างตรงนี้เติมอะไรดีคะเด็กๆ ช่องว่างตรงนี้ต้องเติมเลขนี้ค่ะ เลขหนึ่ง หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ถัดมาข้อสี่ค่ะ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เท่ากับช่องว่างบวกแปดค่ะ ตรงช่องว่างตรงนี้เติมอะไรดีคะเด็กๆ เติมตรงนี้ค่ะ เลขเก้า เก้าที่อยู่ในหลักสิบ เขาจะมีค่าเท่ากับเก้าสิบนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อห้าค่ะ เจ็ดสิบสอง เท่ากับช่องว่างบวกสอง ช่องว่างตรงนี้ค่ะ มาจากเลขเจ็ด เจ็ดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบนั่นเองค่ะ ข้อหกของเรา ห้าสิบค่ะ ห้าสิบ เท่ากับ ห้าสิบ บวกอะไรเอ่ย ช่องว่างตรงนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากศูนย์นั่นเองค่ะ ห้าสิบ บวกศูนย์ค่ะ สำหรับการบ้านในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ก่อนจากกันอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนแล้วก็ท่องคำศัพท์เป็นประจำทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ครูน้อยลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ